สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้อง เข้ามาชมการปลูกทุเรียนแบบนั่งแท่นนะครับเนาะ ข้อดีของการปลูกทุเรียนนั่งแท่นก็คือก็คือนี่ครับเดี๋ยวป้ามาเบิ่งครับ คือนี่ครับ โค่นเขาก็จะบ่อน นี่ครับโค่นเขาจะบ่เสมอดินเนาะผมจะปลูกนั่งแท่นเห็นบ่นี่ขอบดินมาครับนี่ขอบดิน นี่ขอบปากถุงครับดินอยู่พี่ครับผมปลูก สองนิ้วพี่น้อง จากดินผมก็พูนเป็นหลังเตาครับ พูนขึ้นเป็นหลังเตาครับ แล้วก็นั่งแท่นเลยครับ กบโค่นนี่ผมถือไว้สองนิ้วด้วยครับ ครับ มันจะดีครับ ปลูกแบบนั่งแท่นก็จะดีครับทุเรียนก็จะแข็งแรง นี่ครับ ปลูกจากกิ่งพันธุ์สามต้นร้อยทุเรียนพี่น้องก็จะแข็งแรงครับ ครับแตกยอด ยอดก็ไหลไปเรื่อยๆพี่น้อง ข้อดีของการ ปลูกแบบนั่นแท่นก็คือ หากมันก็ จะลอยพี่น้อง มีหากอากาศครับทุเรียนพี่น้องก็จะใหญ่เร็ว คันไผมือใหม่ที่อยากลองปลูกครับผม ปลูกก็บ่ต้องเสมอกับพื้นดินก็ได้พี่น้องปลูกแบบว่าเหลือจากพื้นดินนี่ให้เหลือประมาณสองนิ้วพี่น้อง จะดีเป็นเป็นการดีครับเป็นการดีครับ ทุเรียนก็จะบ่ค่อย มีโรคพี่น้องเขาปลูกแบบลอยครับปลูกหากลอยพี่น้อง บ่ต้องเป็นห่วงเขาบ่ต้องเอาดินกบกบโค่นครับปลูกลอยจาก ปากถุงเลยครับเห็นไหมครับเบิ่งปากถุงผมผม เป็นจากปากถุงสองนิ้วนี่ครับ ครับสองนิ้วบ่มีปัญหาแน่นอนพี่น้อง อ่าเฮาก็จะเอาหญ้าครับ หญ้าซอยปกความชื้นพี่น้อง แรกๆมันบ่มีหญ้า เฮาก็เอาฟางก็ได้ครับฟางคุ้มโค่นพอหญ้าเกิดแล้วก็ปล่อยหญ้าครับ เฮาก็ตัดสุมลงไปเรื่อยตัดสุมลงไปเรื่อยพี่น้อง แล้วมันก็จะเป็นปุ๋ยครับเป็นปุ๋ยอ่าอินทรีย์อย่างดี อ่าเป็นอินทรีย์วัตถุอย่างดีพี่น้อง ทุเรียนก็จะได้กินอ่าพวกนี้ครับใบไม้ ใบไม้แห้ง เนี่ยหญ้าแห้งเน่าเนี่ยครับ นี่ครับ ดินก็จะดีพี่น้อง บ่ ดินก็จะนุ่มก็จะดีครับ ก็จะมีอ่าขี้กระเดียนน้อย ก็จะมีพวกอ่า กิ้งกือน้อยครับสัตว์หนาดินมาหากิน ครับเขาก็จะ ทายมาเป็นมูลเป็นเป็นขี้เขาแหละครับ ให้ทุเรียนเขาได้กินต่ออีก มีประโยชน์หลายต่อพี่น้องการที่เขาไว้หญ้า มันจะเป็นที่หลบซ่อนของแมง สัตว์หนาดินครับซอยพ่นดินนี่เฮา เฮาบ่ต้องมาเอาบกจกพ่นหญ้าครับพี่น้องเฮาใส่ สัตว์ต่างๆนานาชนิดอยู่ในหน้าดินนี่แหละเป็นตัวพ่นดินนะพี่น้อง เฮาแค่ บ่ต้องเสียหญ้ามันมันมันแปลนเฮาปล่อยหกๆสิเลยครับคือผมนี่ ในทางผมก็จะปล่อยแบบหญ้าหลายๆตัดสุมอย่างไรพี่น้องตัดทับลงไปตัดทับลงไป ดินที่บ่ดีพี่น้อง ก็จะกลายเป็นดินดีครับทุเรียนก็จะสมบูรณ์แข็งแรงในจักหน่อย ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนะครับเนาะ ก็เป็นแนวทางให้พี่น้องที่อยากจะปลูก ลองเอาแนวทางนี้ไป พิจารณาเบิ่งพี่น้องว่าเป็นตะปลูกบ่ หรือว่าบ่เป็นตะปลูก ถ้าเป็นตะปลูกก็ลองเบิ่งพี่น้อง รับรองว่าได้ผลดีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ